ก็เลยละกบ
ครับ
กบนี่ก็กบ ทำจะจับอะไรนี้ไอ้กูหาจะมาคอยเลยสองสามตัว
นั่งลากแหได้หลายตัวแล้ว
คืน อันใครปลาดุกเนี่ย
อืม
ปลาดุกละขาย โอ้ยข้างหลังนี่นะ
เออ ปลาคอปลาคอ วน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 ตัวนึงน่ะ
โตบ่
นั่นน่ะน่ะตัวนึงน่ะ น่ะน่ะน่ะขางหางนั่นน่ะ โอ้ยหมดขึ้นมาแล้วเบิ่มลุยลุยลุยเดี๋ยวจะให้วิดีโอให้ บ่ได้เอาเกงมาเว้ย นั่นน่ะน่ะข้างหลังเนี่ยตัวนึงนี่ นั่นน่ะน่ะเห็นหัวอยู่นั่นน่ะ สองตัวซ้ำ เอานี่ซ้ำ หางมันเลย
มาเคยเบาด้วยกัน เบานะ
พอได้อยู่ครับ
เรื่อยเลยพวกเลย มันยังเลยพวกเก็บอะไร
โอ้ย สิลงมานี่
นี่นะ
หาเบิ่งของไง
ได้จะมาทำได้
ลากครับลาก โอ้ย
ไกลที่ใจ
โดดลงนั่งลงนั่งเลย ตัวนึงตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ แม่ลงไหมแม่ โอ้โดนโดนเด็ดเต็มเลยขึ้นเต็มเลย พ่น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 
แกไปไกลชื่อที่ไหน
นี่เดี๋ยวโดดขึ้นหลายตัวหนึ่งสองสามตัวหนึ่ง เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ บ่ได้เอากางเกงมาไว้
นี่มันเจ้า
นั่นนั่นนั่นดุดแล้วดุดแล้ว อ๋อมีไงเตรียมพร้อมจ้ะนี่
ป้าป้าจับจับขางไว้นะ
ถุงมือครับ
จับขาง แย่ไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เอากางเกงมาเปลี่ยนไหม
เออถอดเลยน้ำล้างอยู่ เอาไว้ นี่น้ำตาตา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้าก่อน รอบหน้าแล้วสิลงน้ำ เดี๋ยวหาเบิ่ง หาเบิ่งผลงานก่อน นี่ลากไปหลายรอบแล้วด้วยครับ ได้ไปหลายถังแล้วอันนี้
โอ้ยเว้ยมันก็มาตัวนี่ โอ้ยพี่มาตาบ้าเลย ดึงตัวพี่
ยังละตีนอยู่ใส่ละ
พี่พี่พี่ พี่ ออกวันนี้นี่
<laughs>
นี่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 ป้า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลากไปเรื่อยนี่เตะไปเรื่อย
ตัวใหญ่โดดไปแล้ว
หัวพึ่งอยู่เนี่ยคาตีนมัน
โอ้ งั้น โอ้ตัวใหญ่ โอ้ยตายซ้ำ
มรณะมรณะแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตายซ้ำโอ้ตัวใหญ่เลยนี่
ตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่
ตัวตัวตัวนี้ลุงหมานจับหักข้อไว้เมื่อคืนนี่
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่ โอ้ใส่บักใหญ่เลยนี่ อ๋ออ๋อใหญ่
ค่อยๆค่อยๆป่าค่อยๆ ไปไปไล่มาไล่ออกจากขอนมานั่น
โอ้มีตัวตัวใหญ่เลย
สองเรือคนนี้ตัวเดียวผมว่าดอก
ต่ออีกรอบนึง
เดี๋ยวเอาเอาไปทุกไว้ให้ไว้เนี่ยเดี๋ยวมัน
แล้ว โดดให้มันบกวะนี่ ไง
บกเนี่ยมันบก น้ำมันออกเลย
บ่บกบ่ อู้โอ้ยรอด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 
ยายายยายเอาไปทำงาน
<laughs>
โอ้ยมัน มันฆ่ากระดุมใช่ไหม
เดี๋ยวมันสิเต้นนั่นน่ะมันสิเต้นนั่นน่ะ ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้เป็นไง
ตีโขกมันกันนะ เอาสวิงสวิงมาใส่ปลาไปล่างหน่อย สวิงอยู่หันมาใส่ปลามาล่างหน่อยสวิงข้างไว้ยังไง เอออยู่ข้างหลังก็มีเว้ย
มันมุดดินแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันตีโค้งมัน
ยกเลยยกเลย จะค่อยเอาอีกรอบนึง
แยกรอบนึงได้รอบเดียวบ่เบิดนะ
รอบหน้าสิลงน้ำ
ผมเป็นอย่างตีพงมาเลย ยกเลยป๋ายกเลย มาตอบยางมาตอบ ขึ้นแก ตอบตอบยางมาตอบยางมาดิ
เอาเบิ่งครับเอาเบิ่งรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวตอบยางมากัน
อันไม่ใช่ทุกคน เอามาโคกแล้ว
ตุ่มแล้วตุ่มแล้วตุ่มแล้ว หาส้มผลงาน เออ
โยกเอาไปหันหน้ามันนี้ ได้หนึ่ง
พูดพูดแล้วคืนนะพูด
นั่นนี่ไม่ได้
แกไปเลย ลากไปก่อนลากไปก่อน
อย่าหลักเร็วเร็วเร็ว
เอายางเด้อปลาดุกหลาย
เออโยกไปแล้วผักเงี้ยเขาขาดเลย เออ
โอ้ โอ้
โอ้ยจับเอาตัวนี้พอแล้ว
สุดยอด
ใครดิ้นได้
ค่อยๆค่อยๆมาเรื่อย มาลากขึ้นมาแจ๊พูด ขาดแค่เขาได้
แค่ขาดเรียบร้อยเลย
ไม่ ไม่ไม่
เออ เออปลา
ติดเดี๋ยวมันติดตาดิ
จับเอาเลยบัดนี้
สอบไป
ไม่ไม่ให้อันนี้เลยโยกโยกนะ จับยังไง ผู้นึงจับไปพุ่นผู้นึงก็ยังจับเอาผู้นึงไปยังไง
โอ้หลายขนาด
เดี๋ยวจะได้กับปล่อยลงน้ำไหมก็เอาปล่อยเอาไหม
<laughs>
มันเด้อบ้าผู้นึง
เรื่องไหนไม่หลายเที่ยวเดียวดิ
บ้าผู้นึงก็เสียบไม้ไว้จับ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ปลาครับ
เออเอาละอันนั้นที่เป็นใต้ว่ะตาน่ะ
มันคือตายวะ
เป็นโรค
ไง
โรคมันมันเป็นโรคมันก็เขาช็อตนะ
โอ้นี่นี่ตัวใหญ่นี่ดิ
งับบ้านนี่นะมันงับ
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
สลับหน่อย
เอาอีกวะ
ตัวซ้ำแขนนี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้จับแล้วนี่นี่
โอ้ยเอียนไงตายไหม
ขอจับตัวใหญ่แล้วน่ะเออ
นี่นี่จับตัวนี้นี่ตัวนี้นี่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 
โอ้สองตัวนี่ ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวนี้ซ้ำแขนเลยนะ เนาะ
ใส่ใส่ใส่ยังไง เอ๊ะเขาจะใส่
ปลาไหลเป็นปลาไหล
ใส่ ใส่เออปลาไหลอยู่นั่น
โอ้ปลาไหลตัวนั้นน่ะ
ใส่ใส่
ได้ไหมมันจะไปคลั่ง
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
อ๋อเอา
อะไร
เอา
เอายังใส่ล่ะ
นี่
ยังใส่
เอาเนี่ยมาจับ สวิงอ่ะ สวิงจับเข้าไป
นี่ครับพี่น้องผมไงเลยตัวนี้
จะวิ่งเลยนะ
น่ะนี่สวิงสวิงก็ขาดแล้วบ่
เอาถึงมา
สวิงมาใส่ปลา จับมาด้วย
อันนี้รอบจักรอบแล้วนี่เขาไง
เอามาเก็บ
หลายรอบแล้วบ่ ลากหลายจักรอบแล้วนี่
รอบรอบเดียว
อันนี้รอบนี้บ่รอบเดียว
รอบนี้คือจะลากนี่ค่ะ
โอ้ตกไง
เป็นไรจับกันเอานะ ดูน้ำมันไหล
ใหญ่ใหญ่โซ่นะ ใหญ่โซ่นะ
อย่าไปยำทันเลยปลาดุกไหม
ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โซ่ได้ไหม
เดี๋ยว
โซ่ได้ฮะโซ่มัน โอ้ โอ้ตกไงเลยเดี๋ยวตัวนี้
กระสอบแน่กระสอบขาดอ่ะ
อันนี้ซ้ำคุ้ยพอดี
เบิ้งกระสอบแน่กระสอบขาดอ่ะ
เอา ซ้ำคุ้ยหมา จับได้ละเออพี่น้องจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปแยกกันคุณ เดี๋ยวไปแยกกันคุณ
จับเขาก่อน
จริงแล้วจับยากกับเราเขาตา
สุดยอด เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปลงน้ำ อืม
จับที่หลังก่อน
ตัวนี้ใจตัวนี้ใจซ้อนเนี่ยตายก่อน
โอ้ มันมันตอนตอนเขาดูดนี่บ่ เห็นบ่
นี่มันจะไปทัดเด้อ
เอา ไปใส่เอาปลาไปล่างนะ
สุดก้อนนั่นมัน หาหนูน้ำบ่เนี่ยจำบ่ผิดอ่ะเห็นบ่
ที่
มันดังไฟอยู่นี่นะเนาะ เอาเหล่าขาวมานำเลยเนาะ
ที่ว่าคอยคอยคอยบ่ได้นอนน้ำ
อ่าอ่า
โอ้ยทุกคุยขาด
ขาดพวกนี้ล่ะ
โอ้
บอกว่าถุงขาด
ไปก่อนบ้าง
เก็บไรเที่ยวบ่ มามาผมไปเก็บให้
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างเองก็ได้เพราะมันต้องไป
อ๋อเอาไปล่างบ่
เอาไปล้างดิบ่ล้างเท่เลยตายนั่น
ไงตะกอนนี่ก็คือทางเขาเคยไปล่างไว้
ว่าตัวใหญ่มา
คนนี้ตายเนี่ยเอาไปก่อน
ยังไง มันจะไม่บ่อยหลัง ปลาแดดเดียวมั้ง บอก ยังอยู่เนี่ย
โอ้อันนี้ปลายังนี่
ปลาสวาย
ปลาสวาย
เอาปล่อยน้ำบ่ปล่อยบ่
บ่ บ่บ่จะท่านปล่อยปล่อยปล่อยทั้งคู่
มันมาเองบ่ปลาสวายนี่
เอาเนี่ยปลาสวายปลาตะเพียนจะบอกอ่ะ
เอามันมาเองบ่
มาอีกมันจับตัวใหญ่
ไปไปสบาย
โอ้
มันลงก่อน
นี่ไง
ปลานิล
ไปเบา
ปลานิลก็มี
เนี่ย
รู้หน่อ
อืม
ปลาสวาย
ตัวใหญ่มันออกมาเดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็ใส่อัน
ไปหน่อยไง
สบายเว้ย
ใส่ละตัวใหญ่อะ
สวิงมา
สวายกับปลาบึกอ่ะ
ตักเลย
เยอะเลย
คือกันนั่นแหละ
โอ้ยเอียนตายโอ้ยเสียดายขนาดเลย
มันมีไหมมั้ง
คือมีเอียนมาค่ะ
อืมตกไงไหม
โอ้ยเย็นเดี๋ยวเป็นสิบโตแล้ว
ตายแล้ว ชิม
โอ้ยผัดผิดเนาะ
กินน้ำดอก
เสียดาย
ไปได้ยังคุณในกระสอบเพิ่น
ไอ้เหมือนตัวใหญ่แล้วบ่ตัวใหญ่เดี๋ยวไปล้างก่อน
มีวะไง เอาไปผัดเลย
หา
หมดแล้ว
จับปลาคอตัวใหญ่ใส่
คุณตัวเป็นๆแน่เกมแน่
แปลง
ฮะ
พูดพูดพูดเอียนตัวนึง
นี่ก็เอาไปล่างแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะจับได้ไง
ปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
นี่นี่ต่ำตัวนึง
เย็นได้เป็นสิบโตเลยเย็นนะ
โอ้นี่ตัวใหญ่นี่
ลมจิล่ะ
เดี๋ยวเราไปล้างก่อนเดี๋ยวตอบเดี๋ยว ไปล้างก่อน
ไปล่ะครับผม
นี่นี่เอาอีกตัวนึงตัวใหญ่นี่
ดังไม่บ่ดังไฟ
น่ะ
กระดังไว้อยู่เด้อไฟนะ
ไฟดังมีอยู่นะ
เอเล่
มีหมอบ่ล่ะ
หมอก็มีอยู่
รถมีรถมอเตอร์ไซค์มีบ่ เงินมีบ่
แน่แน่เอาเลี้ยงเอา
หามหมดทุกอย่างเลย
ขาดหมดทุกอย่างเลยขาดหมดมันยังเหลือเลย
บ่แม่นดอกสปอนเซอร์อยู่ข้างหลังน่ะ
โอ้ขาดกางเกงก็ยังขาดอีกนี่นะเนี่ย
คุณนายอยู่ข้างหลังน่ะสั่งเลย
คุณนายทางหลัง ทางนาน เกินเกินจ้ามึงเด้อกูเห็นเมาไปหอดด่าแบบนี้แหละกู
เออบ่อหน่อยๆปลาหลายแท้
เออ
โอเคครับ
หน่วยนั่นวัดวัดคุณน่ะหน่อย
พี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หาอยู่หากิน เกียรติบ้านหน้าครับ
เฮ้ยแม่
ตามสไตล์ครับ
ถามแม่ตุ้ยนะว่าแม่ตุ้ยเขาจับ
เดี๋ยวผมไปจับปลา น้ำเขากัน เดี๋ยวไปลากอีกสักสองรอบสามรอบละ
อันนี้
จะปาน้ำพี่น้องก่อน
เออจับปลาน้ำพี่น้องกัน